ครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นการออกกำลังกายเขาเรียกว่าออกกำลังกายในท่าเขาเรียกว่าส่วนแกนกลางหรือเขาเรียกว่า core muscle นะคือคือจะเป็นกล้ามเนื้อแกนกลางคือกล้ามเนื้อท้องเป็นหลักนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยนะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเนี่ยมันช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ดีมากนะครับแล้วก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยครับ มีหุ่นมีหุ่นที่ดีขึ้นนะครับคือเป็นการลดหน้าท้องนะครับนะฮะ การการออกกำลังกายส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีปัญหาว่าหนึ่ง ออกกี่ครั้ง เราเราจะไม่รู้ออกกี่ครั้งนะสองคือความหนักความเบาเราจะไม่รู้ทีนี้ก่อนทุกครั้งจะเล่นแต่ละท่าเนี่ยนะให้เราทดสอบกันว่าเราสามารถทำสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับเราจะมีทั้งหมดห้าท่านะครับห้าท่านะครับท่าแรกก็คือเรียกว่าท่าคลันช์นะครับท่าคลันช์นะครับเราจะลองดูนะครับท่าคลันช์อ่าดูนะครับท่าคลันช์คือเราจะงอเข่าเข้ามานะครับให้หลังแนบพื้น หลังแนบพื้นนะครับ สูงต่ำเนี่ย ไม่ไม่เป็นไรขอให้หลังแนบพื้นเมื่อไหร่ถ้าเราเหยียดมากปั๊บนี่หลังมันจะลอยมันจะปวดหลังนะครับเมื่อไหร่เรางอมากปั๊บนี่ก้นจะกระดกก็จะปวดหลังนะครับทีนี้ท่าที่ถูกคือ สูงต่ำแต่ละคนมีความยืดหยุ่นต่างกันนะจะไม่เท่ากันคือเอาไปว่าให้เรารู้สึกว่าเราหลังแนบพื้นถ้าเราไม่แนบพื้นก็ยกเข่าขึ้นอีกทีให้มันแนบพื้นนะครับนี่คือโอเคนี่คือท่าที่ท่าเริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นก็มือนะครับมืออาจจะเป็นกอดกอดอกไว้นะครับกอดอกไว้นะครับแล้วก็เกร็งกล้ามท้องนะครับแบบนี้ท่านี้จะได้กล้ามท้องส่วนบนนะครับสอง สองก้อนบนนะครับแบบนี้นะครับ ให้ไหล่ขึ้นมาจากพื้นมันคืบเดียวนะครับขึ้นนะครับปึ๊บลงขึ้นสูงปึ๊บคืบหนึ่งลงไม่ต้องเร่งนะครับลงนิ่งก่อนแล้วขึ้น อย่าเร่งนะครับลง แล้วขึ้น ลงแล้วขึ้นนะฮะแบบนี้ครับทำไปเรื่อยๆนะครับนับว่าเราทำได้สูงสุดกี่ครั้ง สูงสุดกี่ครั้งนะประมาณกี่ครั้ง ประมาณกี่ครั้ง
ประมาณหกสิบครับ
หกสิบครั้งโอเคนะครับทีนี้เมื่อกี้นักศึกษาบอกว่าเขาทำได้หกสิบครั้งเป็นการทดสอบแล้วทีนี้เวลาฝึก เราจะฝึก แบบสามเซตนะครับก็เรียกว่า overweight training คือฝึกเพื่อสร้างฝึกแบบนี้นะครับกล้ามเนื้อจะพัฒนาเต็มที่แล้วกล้ามเนื้อจะไม่แบบไม่บาดเจ็บนะครับก็คือทำสามเซตเซตแรกคือทำครึ่งหนึ่งของความสามารถสูงสุดเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาทำได้หกสิบ ดังนั้นเซตแรกจะต้องทำแค่ สามสิบครั้ง นะครับแล้วก็พักประมาณยี่สิบวินาที นะครับหลังจากนั้นมาขึ้นเซตสองเซตสองก็คืออะไรครับเซตสองคือต้องทำประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดสิบห้ากับหกสิบก็ประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ก็คือสี่ สี่สิบห้าครั้ง เห็นไหมฮะก็คือเซตแรกทำห้าสิบครั้ง เซตสองทำสี่สิบห้าครั้งแล้วเซตสุดท้ายทำเต็มร้อยก็คือหกสิบครั้งนะครับถ้าแบบนี้นะครับจะเป็นการทำให้เราสามารถรู้ว่าความหนักแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วเอาจริงๆเซตสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ถึงไม่เป็นไรขอให้พยายามนะครับแต่เมื่อไรถ้าเราถึงเนี่ยแสดงว่าเราแข็งแรงมากแล้วเราก็ไปเทสใหม่เราจะได้มากกว่าหกสิบแน่นอนนะครับนะเริ่มแรกเอาอีกทีนะครับเริ่มแรกคือทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถสูงสุดจำนวนครั้งนะครับเซตที่สองเล่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถสูงสุดเลยนะครับเซตสามทำเต็มร้อยเลยก็คือทำหกสิบครั้งที่ทำได้นะครับนี่คือท่าที่หนึ่งนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับที่เรียกว่า leg lift นะครับก็คืองอ งอเข่าเข้ามา เหยียด เอามือประสานท้ายทอยไว้ มือดันทอยคอคอลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา กระดกคอขึ้นมา เออดึงไปดึงฮะอ่ะงอ งอ เหยียด กระดกเออกระดกอย่าอย่าดีนะใช้ใช้เหยียดคือเหยียดงอ กระดก เออเหยียด งอ กระดกเห็นไหมเหยียด งอ กระดกเริ่มต้นนะครับให้เราหัดยกสะโพกก่อน ยกสะโพกยกสะโพกนะไม่ดีดขานะไม่ดีดขาถ้าถ้าเราดีดขาแบบนี้มันจะผิดนะครับ ผิดนะครับไม่ดีดขานะครับเราเหยียดงอ ยก เหยียดงอ ยกเห็นไหมฮะเหยียดงอ ยกนะครับท่านี้จะได้กล้ามเนื้อกล้ามท้องส่วนล่างนะครับซึ่งเหมือนเดิมให้เราทดสอบกันว่าเราทำได้กี่ครั้งสูงสุดเลยนะครับสมมติว่ากี่ครั้ง ห้าสิบครั้งนะครับ นักศึกษาบอกได้ห้าสิบครั้งฉะนั้นเซตแรกต้องทำ ยี่สิบห้าคือครึ่งหนึ่งของความสามารถสูงสุดเซตสองทำ ก็น่าจะประมาณเมื่อกี้ห้าสิบใช่ไหมประมาณสามสิบห้าก็คือเซตสองทำสามสิบห้า หรือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถสูงสุดนะฮะเซตสามเท่าไหร่ เซตสาม ห้าสิบเลยเซตสามทำเต็มร้อยกับห้าสิบใช่ไหมยี่สิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบ ใช่ไหมฮะนี่คือจำนวนเซตที่ทำแบบนี้เราจะพัฒนากล้ามเนื้อได้ดีมากนะครับต่อไปท่าที่สามก็เรียกว่า scissor นะครับก็คือมือประสานท้ายทอยนะครับงอเข่าเข้ามานะ บิดตัวบิดตัวปุ๊บ ชิดก่อนเหยียดเปลี่ยนข้างปุ๊บชิด เหยียด ชิด เหยียด ชิด เหยียด ชิด เหยียดอ่าโอเคโอเคแบบนี้นะครับเหมือนเดิมทำทดสอบดูว่าเราเองนะครับทำได้สูงสุดเลยนะกี่ครั้ง นะสมมติได้กี่ครั้ง
ร้อยครั้ง
ร้อยเลยเหรอ ไม่น่าถึงร้อยแต่ไม่น่าเอาสักประมาณเอาร้อยสมมติเราแล้วกันสมมติร้อยครั้งนะ เอ่อเซตแรกทำเท่าไหร่ห้าสิบ เซตสองทำเจ็ดสิบห้าเซตสามทำเต็มร้อยเลยอันนี้แล้วแต่คนนะอันนี้วิธีที่อาจารย์ให้เนี่ยจะเป็นวิธีที่เหมาะสมกับทุกคนเพราะว่าทุกคนจะมีความสามารถไม่เท่ากันความแข็งแรงต่างกันเมื่อเราทำได้แค่สิบครั้งก็ครั้งแรกก็ห้าครั้งเซตสองก็เจ็ดครั้งเซตสามก็สิบครั้งนะฮะแบบนี้มันจะทำให้เราฝึกแบบไม่ไม่รู้สึกว่ามันมันหนักเกินไปนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อที่ดีมากนะครับท่าที่สี่นะเขาเรียกว่า mountain climb ปีนเขา นะครับอันนี้ง่ายเลยนะครับอ่าปึ๊บเหยียดขาขึ้นมา อ่านับเลยหนึ่ง หนึ่งนิ่งนะครับอย่าอย่าเอาพอนะครับอย่าทำต่อเนื่องอย่าอย่าอย่าสะบัดข้อเท้านะครับใช้ตัวเนี่ยยกขึ้นกล้ามเนื้อท้องยกขึ้นให้ขาให้ตัวลอยขึ้นแล้วสลับขาเข้ามาไม่สลับอย่างรวดเร็วนะครับช้าช้าหนึ่งปึ๊บนิ่ง สอง นิ่ง สามนิ่งประมาณนี้ครับทำไปเรื่อย ครับ โอเคครับเหมือนเดิมนะครับทำทดสอบว่าเราทำได้กี่ครั้งก่อนอันนี้เป็นร้อยแน่นอนอาจจะร้อยหรือห้าสิบก็ได้นะครับโอเคท่าสุดท้ายครับท่าที่ห้าท่าแพง แพงนะครับแพงศอกธรรมดาครับแพงเลย อ่าแพงก็ ถ้าแพงเนี่ยก้นต้องสูงนะครับก้นต้องลอยสูงถ้าเราเรียบเอาเรียบเรียบเรียบแบบนี้มันจะหน้าขาจะตึงนะครับเราจะได้หน้าขานะครับแล้วก็จะปวดหลังง่ายแต่ถ้าเรา ทำตัวงอนิดนึงนะเป็นตัววีนิดนึงเนี่ยแบบนี้จะใช้กล้ามท้องส่วนใหญ่นะครับแบบนี้ถือว่าเป็นการเล่นกล้ามท้องที่ถูกวิธีนะครับคือให้มีการงอนิดหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับอ่าพอก่อนก็ได้นะทีนี้ทำยังไงจับเวลาครับ ทำดูว่านานที่สุดได้กี่นาที สมมุติ ทำได้หนึ่งนาที นะครับเซตแรกทำสามสิบวิ แล้วก็พักไป ประมาณยี่สิบวินะครับเซตสองทำสักสี่สิบห้าวิ แล้วก็พักเซตสามทำหนึ่งนาที ครับนะโอเคนะครับก็คือครบทั้งหมด สามเซตไปละนะครับห้าท่านะครับห้าท่าสามเซตนะครับทั้งห้าท่านี้มันจะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อบริเวณช่องช่องตัวนะครับจะลดพุงกระชับและกระชับเอวให้ให้เล็กลงได้นะครับก็นี่คือการออกกำลังกายที่อยู่กับบ้านนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องมือ เราก็สามารถเล่นแบบนี้ที่บ้านได้นะครับบอกว่าถ้ามันเล่นเสร็จแล้วมันมันมันยังไม่เหนื่อยทำไงไม่ยากครับก็เรียกว่าทำเป็นยกเมื่อกี้ก็เรียกว่าสามเซตใช่ไหมครับคือว่าหนึ่ง สอง สาม ห้า สิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยเมื่อครบห้าท่าปั๊บก็เริ่มใหม่ครับยกที่สองทำเหมือนเดิมมีเวลาเยอะก็เริ่มใหม่นะครับแต่ถ้ามีเวลาเป็นชั่วโมงอ่ะสามารถทำได้ถึงสอง สอง สามรอบได้นะครับนี่คือการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับเพื่อเป็นการลดน้ำหนักและกระชับสัดส่วนครับขอบคุณมากครับ